สารพัดสาระช่างพอดแคสต์ วันนี้ผมอยากเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆครับ คุณคิดว่า อายุเท่าไหร่ถึงจะสายเกินไปสำหรับการเรียนรู้ บางคนอาจตอบว่า 30 ก็สายแล้ว 40 ไม่ต้องพูดถึง 60 นี่ยิ่งไม่ต้องคิด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสารพัดสาระช่าง รายการที่ชวนทุกคนมองเรื่องการเรียน เรื่องอาชีพ และเรื่องชีวิตในมุมที่กว้างขึ้นกว่าเดิม วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาฟังอีกมุมหนึ่ง ในตอนที่มีชื่อว่า เรียนสารพัดช่างไม่จำกัดวัย เรียนรู้ได้ตลอดชีวิต สังคมของเรามักวางกรอบชีวิตไว้ชัดเจนมาก เด็กต้องเรียน วัยทำงานต้องทำงาน ผู้สูงอายุต้องพักผ่อน พอใครสักคนหลุดออกจากกรอบนี้ เช่น อายุเยอะแล้วแต่ยังมาเรียน หลายคนก็จะถามว่า เรียนไปทำไม จะเรียนทันเหรอ แก่แล้วไม่ต้องเหนื่อยก็ได้ คำถามเหล่านี้ไม่ได้มีเจตนาร้ายเสมอไป แต่สะท้อนความเชื่ออย่างหนึ่งว่า การเรียนรู้มีวันหมดอายุ ซึ่งในความเป็นจริง มนุษย์หยุดเรียนรู้ก็ต่อเมื่อหยุดหายใจเท่านั้น ถ้ามีสถานศึกษาหนึ่งที่สะท้อนแนวคิด เรียนได้ทุกวัยอย่างชัดเจน ที่นั่นคือ วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ที่นี่คุณจะเห็นภาพที่คุ้นตาเสมอ เด็กวัยรุ่นนั่งเรียนข้างคนวัยทำงานและผู้สูงอายุ บางคนเพิ่งจบม.3 บางคนทำงานมาแล้ว 20-30 ปี บางคนเกษียณแล้วแต่ยังอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ ห้องเรียนที่นี่จึงไม่ใช่แค่ห้องเรียน แต่เป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนชีวิต ลองนึกภาพตามผมนะครับ ภาพแรก ชายวัยประมาณ 45 ปี เคยทำงานรับจ้างทั่วไป รายได้ไม่แน่นอน เขาตัดสินใจมาเรียนช่างไฟ วันนี้เขารับงานในชุมชน ซ่อมไฟ ติดตั้งระบบไฟ มีรายได้สม่ำเสมอ และที่สำคัญเขาบอกว่า ผมภูมิใจในตัวเองอีกครั้ง อีกภาพหนึ่ง คุณยายวัยกว่า 60 ปี มาเรียนตัดเย็บเสื้อผ้า ไม่ได้หวังรวย แต่หวังพึ่งพาตัวเอง ทุกวันนี้เธอตัดเสื้อใส่เอง รับงานเล็กๆ จากคนในหมู่บ้าน และบอกว่า สมองยังได้คิด ชีวิตยังสนุก นี่คือพลังของการเรียนรู้ที่ไม่มีคำว่าช้าเกินไป หลายคนคิดว่า การเรียนเหมาะกับเด็ก เพราะเด็กจำเก่ง แต่ผู้ใหญ่มีข้อได้เปรียบอย่างหนึ่ง คือ รู้ว่าตัวเองอยากเรียนไปทำอะไร ผู้ใหญ่เรียนไม่ใช่เพื่อสอบ แต่เพื่อใช้จริง ที่วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ผู้เรียนวัยผู้ใหญ่จำนวนมากตั้งใจเรียนเพราะทุกบทเรียนเชื่อมโยงกับชีวิตโดยตรง การเรียนจึงไม่ใช่ภาระ แต่เป็นการลงทุนให้ตัวเอง แนวคิด การเรียนรู้ตลอดชีวิต ไม่ใช่แค่คำสวยๆ แต่มันคือหัวใจของความเสมอภาคทางการศึกษา เพราะถ้าเราเชื่อว่า คนต้องเรียนได้ทุกวัย นั่นแปลว่า เรายอมรับว่าทุกคนมีโอกาสพัฒนาตัวเองเสมอ ไม่ว่าจะพลาดมาในวัยเด็ก หรือไม่มีโอกาสทางการศึกษา สารพัดช่างจึงไม่ถามว่า คุณอายุเท่าไหร่ แต่ถามว่า คุณอยากเรียนรู้อะไร การเรียนรู้ของผู้ใหญ่จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีครูที่เข้าใจ ครูสารพัดช่างไม่ได้สอนด้วยตำราอย่างเดียว แต่สอนด้วยความเข้าใจชีวิต เข้าใจว่าบางคนเรียนช้า เพราะห่างหายจากห้องเรียนมานาน บางคนมือสั่น บางคนสายตาไม่ดี แต่สิ่งที่ครูไม่เคยมองข้ามคือ ความตั้งใจ และเมื่อครูให้โอกาส ผู้เรียนก็ให้ความพยายามกลับมา เมื่อคนเราได้เรียนรู้ สิ่งที่เปลี่ยนไม่ใช่แค่ทักษะ แต่คือคุณภาพชีวิต คนที่เรียนรู้จะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ยังพัฒนาได้ ยังมีประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุ การเรียนรู้ช่วยให้สมองได้ทำงาน หัวใจมีความหวังสำหรับวัยทำงาน การเรียนรู้ช่วยเปิดทางเลือกใหม่ในวันที่โลกเปลี่ยนเร็ว ก่อนจะจากกันในตอนนี้ ผมอยากฝากข้อคิดไว้สั้นๆครับ อายุเป็นแค่ตัวเลข แต่การเรียนรู้คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์จึงไม่ใช่แค่สถานศึกษา แต่เป็นพื้นที่แห่งโอกาสของคนทุกวัย ขอบคุณทุกท่านที่อยู่กับรายการสารพัดสาระช่างในตอน เรียนสารพัดช่างไม่จำกัดวัย เรียนรู้ได้ตลอดชีวิต กดไลค์หากชื่นชอบรายการของเรา กดแชร์หากต้องการให้เพื่อนๆได้ฟังรายการของเรา กด Subscribe และกดกระดิ่ง ช่องโกนតំาแร็ย Channel เอาไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดและได้รับฟังสาระดีๆ จากรายการของเราก่อนใคร ทุกๆ 6 โมงเช้าของวันจันทร์ เราจะกลับมาพบกันอีกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ